ขึ้นมาด้วยกันเลย
แฟนคลับคิดถึงแล้วเราก็คิดถึงจะมีโอกาสไหมคะ
ครับ
possible
ในอนาคตครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราก็กำลังยุ่งวุ่นวายอยู่กับงานพวกเอ่อเรื่องของการแสดงนู่นนนี่อยู่ไมค์ก็เพิ่งปิดกล้องหนังไปเมื่อวานนี้
แต่ละคนเนาะ
แล้วก็ยังมีละครอีกที่กำลังจะเข้ามาอะไรเงี้ยฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตเนาะ
ใช่แต่ละคนก็แบบทำอะไรของแต่ละคนอยู่ แล้วก็อย่างของของเราเองก็แบบมีทำใช่ซิทคอมแล้วก็ถ่ายละครช่องสามอยู่ตอนนี้ แล้วก็ทำเพลงเองอีก แล้วก็ทำเอ่อธุรกิจแว่นแว่นตาแบรนด์ตัวเองอยู่อีกก็แบบวุ่นวายกันทั้งสองคนน่ะแต่ละคนก็มีงานต้องทำ
แต่ก็คุยกันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ ก็เจอกันอยู่
คุยกันเรื่องสาวๆเงี้ยป่ะคะ
เรื่องสาว
ฟังมัน
เรื่องสาว
สตาร์นิวเล่มล่าสุดอ่ะตัวเองก็กอดกับสาวอันนี้ก็ไปกับ
อันนี้ผมขอพูดได้ไหมฮะคือว่า คือผมไม่มีข่าวมานานมากแล้วแล้วคือไอ้ภาพอันนั้นเนี่ยคือมันผ่านมาแล้วตั้งเป็นเป็นเป็นปีแล้วอะ
คือนานมากแล้ว
อันนั้นคือกับเซเนี่ยกับเซเนี่ยคือมันผ่านมาเป็นปีแล้วแล้วเขา
เซเลน่านางแบบ
ก็เหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะเหมือนสร้างประเด็นเนาะว่าแบบไอ้ก๊อฟไม้แบบมีคู่นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยมีแค่คนนี้
อะไร
ตัวเองก็ชัดเจนเนาะ
อ๋ออ๋อข่าวครับอ๋ออ๋อชัดเจนครับผมมีแฟนแล้วครับ อ่า
เลย
อ่า
ค่ะก็ผลงานก็แฟนคลับก็ต้องรอไปก่อนเนาะ
อะไรนะครับ
ผลงานทั้งสองทั้งทั้งอ๋อ
อ๋อก็ก็รอก่อนนะ บอกแล้วไงต้องให้แบบคิดถึงมากๆก่อนแล้วค่อยทำแต่ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วคือตอนนี้เราเองสองคนก็ยุ่งๆกับงานของเราเองอย่างที่บอกไปมันก็แบบยังไม่มีโอกาสได้แบบมามาคิดว่าจะทำอะไรใช่ มาจอยกันจอยกัน
แฟนคลับเลยค่ะพี่กับอ้าวพี่ไมค์
ครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผลงานของพวกเราสองคนแล้วก็ ในอนาคตเนี่ยถ้ามีผลงานอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ก็แล้วแต่
ฝากรอดูผลงาน
ฝากฝากฝากอ่ะของก๊อฟก็ฝากแว่นตาที่ก๊อฟกำลังทำอยู่นะครับ ก็แว่นตา โอ เอ็ม เอฟ จี Eyewear ก็เข้าไปดูได้ใน Instagram ส่วนส่วนเพลงนี่อีกเดือนหนึ่งเดี๋ยวรับรองครับ ออกมาแน่นอนครับ คิดว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แจ๊กกะลีนครับสวัสดีครับ
น้องนิกกี้ถือว่าเป็นเจ้าภาพเจ้าบ้านเนาะ
ใช่ครับมันนี่คืองานของช่องผมครับ แบง อวอร์ด สองพันสิบสาม ครับนี่นะ
วันนี้เราก็จัดที่ภาคใต้ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับภาคกลางครับสยามภาวลัยพารากอนครับ
เห็นพูดใต้อยู่
เออคนใต้ครับใจพูดอะไรครับเออ
วันนี้หล่อเบย
โอ้ขอบคุณมากครับพี่แจ๊กกะลีนครับ
เอาแล้วเมาไม่มา
เมาส์จริงๆก็มาครับแต่ว่าเมาส์เนี่ยเดินเข้างานไปแล้วครับตอนนี้ผมก็หาเมาส์ไม่เจอไม่รู้เมาส์อยู่ไหนครับ
ค่ะ
สงสัยคงนั่งอยู่ข้างในเดี๋ยวผมเจอเดี๋ยวผมจะเรียกออกมาให้
ค่ะคอนเซ็ปต์งานวันนี้
ครับ
ดำส้ม
ใช่ครับคอนเซ็ปต์ก็คือ work hard play hard ครับหรือว่าศิลปินเนี่ยจะแต่งตัวมาก็ได้เพราะว่าเราจะมีแบบรูปถ้วยของแบงอวอร์ดแล้วก็มีแบบมีสีมีสีส้ม
อ่า
สีฟ้าสีเขียวอะไรเงี้ยครับ
ได้ไหม
ได้เลยพี่แจ๊กกะลินแต่งแบบระดับพี่แจ๊กกะลินแต่งอะไรก็ได้
อะไรคะ
แต่งอะไรก็ได้อันนี้มีมือถือเหน็บด้วยเนี่ยมีทิชชู่ด้วยมั้งเนี่ย
ไม่มีค่ะเออนิกกี้มีแฟนยังคะ
ฮะ ยังครับพี่แจ๊กกะลิน
ทำไมยังไม่มีล่ะคะ
ครับผมก็หาเรื่อยๆครับ
เหรอคะหรือว่ามีคนคุยอยู่ตอนนี้
ฮะ เออคนคุยผมก็หาไม่ค่อยได้ครับพี่
เพราะว่าคุยไม่รู้เรื่องป่ะคะ
เออสงสัยทองแดงเยอะไปพี่
อ๋อเหรอคะ
เดี๋ยวต้องฝึกพูดกลางให้ชัดๆหน่อย
เอา action ได้ไหมคะพูดกลางหนึ่งสองสาม
ทำ สวัสดีครับผมนิกกี้ณฉัตรนะครับนี่
ก็ได้ทำไมไม่
เท่ป่ะเท่ป่ะเออทำเสียงทุ้มๆด้วยว่ะวันหลัง
ค่ะแต่ว่าใน Love Balloon ตัวเองพูดพูดพูดชัด
ใน Love Balloon โอ้โหเป็นในเรื่องเป็นซุปตาครับแต่เป็นคนใต้เหมือนกัน
เอาเหรอ
พูดเสียงดังครับตะโกนโหวกเวกโวยวายเหมือนกัน
เอาเหรอคะ
ฟังก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันนะครับ
อ้าวแล้วเป็นซุปตา
อืม เป็นซุปตาครับแต่ว่าเป็นคนใต้ครับในเรื่องครับ
ว่าพรื้ผุดตายอย่างนี้
วาบลื้อวาบลื้อในเรื่องพูดมันดีครับ
โอ้ย
ฮะ
ค่ะหลายคนบอกว่าเจ้าชู้จริงไหมคะ
ครับผมจริงครับผมไม่ได้เจ้าชู้ครับแต่เวลาผมเจอผู้หญิงน่ารักน่ารักผมก็มีความสุข
ค่ะขอเบอร์บ้างไหมคะ
ใช่ครับ ไม่กล้าขอเบอร์ครับ
ทำไมคะ
กลัวเขาไม่ให้ครับ
เป็นตุ๊ดปะคะ
อะไรนะฮะในอนาคตไม่แน่ครับผมตอนนี้คิดอยู่ฮะเอ่อ
ทำไมอ่ะ
อะไรนะฮะผมผมดูทรงก่อนผมดูทรงไปเรื่อยครับ
ทรงอะไรคะ
ดูทรงไปเรื่อยครับ
ค่ะเห็นไหมแฟนคลับชอบมากรู้สึกไงบ้าง
อืม ครับ โอ้ก็ขอบคุณนะครับพี่ๆแหม เอ่อ
อ่า
ฮะ
อ่าฝากมีรักแฟนเพลงติดตาม
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้ก็มีละครเรื่องแรกครับของ Bang Channel นะครับชื่อเรื่องว่า Love Balloon รักพองลมครับแล้วก็กำลังจะมีละครช่องสามครับ
อ่า
ทองเนื้อเก้าครับเล่นเป็นน้องชายของลำยองครับ
โอ้
น้องชายของพี่นุ่นวรนุชนะครับ
ค่ะแล้วพูดใต้ตกใต้นี้
เออไม่ตกใต้ครับเวลาพูดเป็นเด็กสลัมครับอ่าเด็กสลัม
รอดูเนาะ
ครับผมฝากครับขอบคุณครับ
ขอตั้งหัวใจด้วยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องหมาสนุกไหมอะชอบเบย
อันไหนอะไรสนุกเหรอ
งานอะ
อ๋อ ใช่
ฮอตฮอตเวอร์
ดีดีดีครับกระแสดีมากสำหรับฮอร์โมนใช่
แล้วกระสือล่ะคะ
กระสือก็ไม่เคยเจอครับ
พูดถึงฮอร์โมนบ้างเป็นไงหลายคนพูดถึงเยอะเนอะ
ใช่ครับก็กระแสดีครับก็คืออ on air ตอนแรกไปแล้ว ก็กระแสตอบรับก็มีมากมายเลยมีการแบบวิพากษ์วิจารณ์กันมีการถกเถียงกันระหว่างวัยรุ่นอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ว่ามาเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
เฮ้ยอันนั้นไม่เป็นอยู่แล้ว
เป็นเนาะแต่ว่าในเรื่องหนูงงๆนะว่าใครคู่ใครอ่ะ
ใช่ ใช่มันจะมีเรื่องนี้มันจะมีการไขว้คู่กันเยอะมาก อย่างที่บอกกันไปแบบมันจะสับกันไปสับกันมา แล้วก็เกิดรักสี่เศร้าขึ้นแบบที่เขาบอกกันไป ใช่
มาร์ทก็ไปเศร้าด้วยเขาไหม
ม้าเนี่ยตัวดีเลย เศร้าคนนู้นคนนี้ ข้ามเพศด้วยประเด็น
นำเสนอค่ะไม่เห็นเลยจริง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
แล้วไงล่ะกลัวคนติดภาพไหมล่ะ
ก็ไม่กลัวนะพี่ก็ผู้ใหญ่เห็นว่าเหมาะสมผมเล่นบทนี้ก็โอเคครับ
อะไรเนาะ
ใช่ครับ
จะแบบเอ๊ะเธอเป็นเกย์หรือเปล่าก็ไม่สน
ใช่พี่จักรินก็รู้อยู่
เพราะว่าเป็นจริง
จับบ้าเหรอ
ไม่มี
จับบ้าเหรอไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
ถือว่าเราฮอตไหมคะเป็นขวัญใจเก้งกวางบางสนี
ก็ก็จากจากเรื่องโฮมมานี่ก็เยอะอยู่แล้ว ก็โอเคครับ พี่ๆเขาน่ารักไม่ได้ทำร้ายอะไรเราก็โอเค
กรีดกรารกันไหมเขินไหมบางที
เขินครับเขินบางครั้งแบบมีผู้ชายมาขอกอดอะไรอย่างงี้ก็นิดนึง ก็โอเคได้ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็เปิดรับหมดนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ทั้งรุกทั้งรับ
เฮ้ย
แซวเล่น
ไม่ใช่แล้วคนละเรื่องอะไรคนละเรื่องแล้ว
พี่มาร์ทพี่มาร์ทเดือดโกรธคนนั้นแซวบ่อย
น่ารักน่ารักสนิทกัน
จะมีผลงานอะไรต่อ
ก็เดี๋ยวมี A Side Story ครับผมเป็นภาพยนตร์ที่เอ้ยเป็นหนังสั้นที่สร้างจากภาพยนตร์ของ จี ดี เอช เป็นภาคต่อใช่ ผมรับบทตอนสี่แพร่งครับ
สั้นไหมอ่ะ
มันสั้นมาก แต่ม้าเนี่ยยาว ใช่ครับ
หมายถึงเรื่องของมาในยา
ใช่เรื่องเรื่องมันจะยาวใช่ แก้แก้ให้นะ
มานี่ น่ารักเนาะ ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ค่ะฝากโฮโมนดีกว่าค่ะจะได้ติดตามฟินกันไป
ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Hormone The Series นะครับ on air ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม วัน ออกอากาศวันเสาร์ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มนะครับรวมไปถึงจะมี rerun ด้วยในวันอาทิตย์ แล้วก็ติดตามได้ในยัง YouTube หรือว่า Twitter Facebook อะไรได้หมดเลยครับ Hormone The Series ครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วว่า